จ้ารักน้องเหรอคะโอ้ย ที่พ่อสอนใช่ไหม รักน้องให้รูปน้อง อันนี้จมูกลูกอย่าไปพี่จมูกน้องลูกไม่กล้าค่ะ มามาป้าป่ะ อ้าย อู้ ใครเหลือ ใครเหลือใครเหลือฮะ ใครเหลือ เออ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ เบาๆนะคะ เบาๆนะคะอ่ะไป น้อง น้องโลล่า อร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะโอเค กินต่อได้ค่ะกินต่อได้ค่ะ อืม ดูดูดู จ๋า ค่ะโอ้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 ย โอ้ยอย่าเบาๆลูกเบาๆพี่ก้าครับเบาๆลูก น้องล้มมาใส่นะ หนูหนูต้องช่วยน้องนะคะไม่เอาหนูหนูลิก้าไม่เอาไม่เอาลูบลูบ ลูบเหมือนที่พ่อสอนนี่ครับลูบลูบ ลูบอย่างนี้นะ โอ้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  ให้น้องสิให้น้องได้ไหม ให้น้อง